มันจะมาได้อยู่บ่นี่ดิน ขนาดคนเดินเข้ามายังน่วมเนียมน่วมเนียมเลยครับ ลองดูครับ เผื่อจะมาได้ ก็ต้องเดินมารถเดียวห้ามชะงัก ขุดเอาดินคูลำห้วยนี่แหละครับมาใส่แล้วก็เดินเข้ามา โอ้มาได้อยู่นะ แท็กมันใหญ่เนาะ ครับ ต่อดินทองครับงานนี้ลงนู่น ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูนะ อาการหนักมากครับ ตายายก็ เอาเหล้าเบียร์มาเซ่นแล้วครับบอกเจ้าที่เจ้าทาง <laughs> หนักหน่วงและรุนแรงครับ โอ้ ลิก อ่างซอพื้น <laughs> น่าจะไม่ธรรมดาแล้ววันนี้เดี๋ยวบอก ตายายก่อนเส้นเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ ก็ จมมาหนึ่งคืนแล้วครับตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวาน เดี๋ยวตายายเส้นก่อนครับ ร้อยสี่สิบมาช่วยร้อยสี่สิบครับ จะขึ้นหรือเปล่านะนี่ดูครับ มีตั้งสองล้อครับแต่ว่ามันอยู่ในแนวไอแนวแท็กมันอยู่ในแนวตรงอยู่ มีโอกาสขึ้นอยู่ครับ แต่ไม่มีไม้นี่แหละ ไม้มาค้ำ เส้นตายายก่อนครับ
เจ้าหวยเจ้าน้องเจ้าข้องเจ้าวิ่งจะเด้งเออ เรื่องช่วงสาร อำนวยความสะดวกให้เพื่อลูกหลานได้สัญจรไปมาสะดวกครับให้ไปตรงสาร
น้ำยังเหลือเยอะครับน้ำน้ำห้วยยังเหลือเยอะ ช่วงนี้ก็ชาวนาก็ปล่อยน้ำจากนาลงห้วยเลยครับมันก็ขึ้นมาเยอะ อ่ะเดี๋ยวจะได้ลองครับ รอสักครู่